สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้ สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผม เอ่อวันนี้นะครับผมก็พอพอกันคือเก่านะครับกับแนวทางตัวเลข วันนี้ก็วันที่สิบแปดนะครับวันที่สิบแปดเดือน ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ตรงกับวันพุธนะครับวันนี้ก็ มีแนวทางลาวพัฒนามาฝากพี่น้องนะครับ ก็สำหรับงวดที่แล้วนะครับที่ผ่านมานะครับก็ แตก ในตารางนะครับแตกในตารางนะครับผมกับเลขวิ่งนะครับ หลักร้อยนะครับผม ส่วน เลขรัฐบาลไทยนะครับก็ มีคนโชคคนหมานนะพี่น้อง ก็ ให้บนนะครับ ให้บนให้ล่างขึ้นบนนะครับงวดนี้งวดที่แล้ว งวดก้อนพุ่นให้ บนลงล่างงวดนี้ให้ล่างขึ้นบนนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับผม สำหรับรัฐบาลไทยนะครับอ่ะมันนี่ก็มาตามกันต่อครับ สำหรับ ลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่สิบแปดเดือนสิบสองปีหกเจ็ดขึ้นมือนี้นะครับผม อ่าก่อนจะขอให้เบิ่งแนวทางตัวเลขก็ ให้เบิ่ง ชุดสรุปนะครับชุดสรุปของงวด ที่ผ่านมาแล้วกันผม เอาละครับพี่น้องก็จะขอให้เบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับก็ ให้เบิ่งสรุปนะครับเบิ่งสรุปของงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับผม ซึ่งงวด วันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับ เลขที่ออกนะครับผม เจ็ด สามสี่หกศูนย์หนึ่งนะครับเจ็ดสามสี่หกศูนย์หนึ่ง สามตัวบนออกหกศูนย์หนึ่ง สองตัวล่างออกสี่หกนะครับ ส่วนโทปอแล้วก็อยู่ทั้งอุบลนะครับผมเจ็ดสามนะครับผม มีคนโชว์คนหมานบ่ครับพี่น้อง นี่ไปโชว์ให้หมานได้บ่ครับ สำหรับแอดเองก็เดี่ยงคือเก่านะครับผมก็ หลุดนะครับ ในสามตัวในตารางนะครับในตารางแตกสามตัวนะครับหกศูนย์หนึ่งนะครับนะครับ แตกในตารางนะครับผมสำหรับสามตัวนะครับผม ส่วนตัวรูดนะครับตัวรูด ให้หกเจ็ดนะครับเข้าที่หกนะครับถ้าให้รูดให้วิ่งนะครับได้ตังค์นะครับผม ได้ตังค์แน่นอนนะครับ ส่วน ตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะ งวดนี้บอกไก่แล้วนะครับผมบอกไก่นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับผม ให้ หนึ่ง สอง หกนะครับ นะครับเข้าที่หกนะครับ หลักร้อยก็แม่นเหมือนเดิมนะครับผมก็แม่นเหมือนเดิมเข้าที่หกนะครับ ส่วนสามตัวสี่ตัวก็ หลุดนะครับผม เอาละครับก็ขอโทษขอให้ซีหลายนะครับเลขก็จะตัวเจาะนะครับจับคู่หลุดไปนะครับแต่ตัวเลขหลักร้อยหลักวิ่งนะครับนี่ตารางเข่านะครับ ตัวรูดนะครับเข่านะครับ อ่ะวันนี้ก็มาตามกันต่อนะครับผม มาตามกันต่อเลยครับผม เอาละครับมาตามกันต่อครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบแปดเดือน สิบสองเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับผมก็ ปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับมาตามกันต่อนะครับผมอ่ะก่อนจะเข้าไปเบิ่ง รับชมทางช่องนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กับ แอดมินนะครับผม แอดมินจะได้มีกำลังใจนะครับ ไปหาแนวทางนะครับหาแนวทางหาตัวเลขเด็ดๆสูตรใหม่ๆมาฝาก มาตอนพี่น้องนะครับ เอาครับสำหรับมื้อนี้เนาะก็ เป็นแนวทางของวันที่สิบแปดนะครับผม สำหรับ ในตารางนะครับหนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับผม เลขวินนะครับก็มีสอง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับเออ สอง สาม ห้า แปด เก้านะครับผมนี่ก็เลขวินนะครับ ส่วนในตารางเอ้ย สำหรับตัวรูดนะครับรูดวิ่ง รูดวิ่งเน้นที่ห้านะครับ ห้ากับสี่นะครับผม ห้ากับสี่เน้นที่ห้านะครับเน้นที่ห้า จุดจอจับคู่นะครับว่าแปด ห้า แปด หนึ่ง แปด สอง สอง ห้า สอง หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับเน้นที่แปด ห้าเน้นมากๆนะครับแปด ห้า แปด สอง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับทุนหน่อยก็ตามนี้นะครับ ตัวกันนะครับผมตัวกันก็เก้า ห้า สอง เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ห้านะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับผมวันนี้ให้ ห้า หนึ่ง สองนะครับให้ห้า หนึ่ง สองกะ เน้นที่ห้ากับสองนะครับ รองหนึ่งนะครับผม สามคู่สามตัวนะครับสามตัวสามคู่จับได้ที่ สอง หนึ่ง ห้า สอง แปด ห้าแล้วก็ห้า สอง หนึ่งนะครับ ส่วนสี่ตัวนะครับแปด สอง หนึ่ง ห้านะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขของ งวดประจำวันที่ งวดประจำวันที่ สิบแปด นะครับของวันนี้นะครับผม พี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผม มักจัดขัดพานได้พี่น้อง มามักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับผม จับตามองที่ เลขในตารางนะครับ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับเลขในตารางนะครับผมอย่าพลาดนะครับ สามตัวสี่ตัวแตกบ่อยนะครับในตารางนะครับผม จับแม่นๆก็มีโอกาส ได้เงินใช้นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับผมโชคหมานร่ำรวยถูกหวยน้ำกันนะครับขอให้โชคโชคกันหมานร่ำร่ำรวยกันนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับ เงินไหลกองทองไหลเข้ากระเป๋าตุงตุงทุกทุกท่านเด้อครับเด้อ สำหรับวันนี้ก็ แอดเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คลิปหน้า ก็ ขอให้พอกันใหม่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเขามีหลุดนะครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ